ฟาง
เอ้ยเอาฟางมาใส่ต้นไม้เอาฟางมาใส่ต้นไม้ป่าวะ หอบมาแต่พูนแต่แค่ แค่หน้า อ่ะ
ผีบ้าหอบฟาง
แม่นเขาจะใส่นี่ใส่พวกต้นไม้นี่นะ
อ่าใส่เลยค่ะ
ความ ความชื้นมันจังสิบ่ระเหยเร็ว กับต้นที่เราปลูกใหม่ๆ ใส่ยายายายไปนี่ ใส่ สูบแล้วน้ำมันสิมาแต่ไสอีกบ่ตา ถ้าฝนพุ่นบ่
แม่น ถ้าฝนถ้าซึมมานี่แหล้ว
มันก็สิบกคือซั่น
แม่น
สิบ่มีน้ำใช้รดต้นไม้จั่งซั้น
แล้วซาใหญ่พุ่นติ
อ่ะพี่น้องมื้อนี้ วันหยุดเฮาก็สิพามา เอาบักพร้าวมาปลูกครับพร้าวไปโดนเติบแล้ว ทิ้งไว้จน ไอ้เรื่องว่าหยังล่ะ จนมันสิติดผ้าหน้า หน้าบ้านแล้วพี่น้องต้นใหญ่ๆครับบักพร้าวน้ำหอมเด้อครับนี่บักพร้าวน้ำหอม ปลูกหลายต้นอยู่เด้ว่าสิมาปลูกแถวนี่นะแถวขอบขอบหิมสานี่ก่อน สาใหญ่จะเอาไว้ก่อนเอามาลงดินไว้ก่อน ครับ ไป นี่ก็เอาลงก่อนแล้วกัน โอ้ย โอ้ยหลายเติบเลยนี่ ปลูกไว้ ใกล้ๆสานี่แหละครับ บัดนั้นมันก็สิเอนมา เอาไว้ผูกเปนอน <laughs> เอ้า ข้าวน้ำหอม ยังได้หรอก พูดไรแค่นี้ มองหามันได้น้ำเด้มองแม่ล้างถ้วยนะ แม่ว่าล่ะ
แม่นค่ะ ซื้อมาแล้วก็เอาไว้หม้องล้างถ้วยล้างจาน มันก็ป่งรากมันก็ใหญ่ขึ้นเลย <laughs> บ่ได้เอามาปลูกจักเทื่อ เป็นปีแล้วมั้งค่ะ
ปีกว่าไปแล้ว แม่นบ่
แม่นค่ะ มะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอมข้าวน้ำหอม หาจนออกเบิดล่ะ
เพาะไว้เป็นปี ปีกว่า มะพร้าวน้ำหอม
สิได้ไปลงไสวะ
ไว้ทำกับข้าว ไว้เฮ็ดน้ำต้มใบเตย
พอได้กินอยู่
ไว้เฮ็ดของหวานหอมหอม แต่ก่อนอยู่หลังบ้านพักพี่โอเล่ก็ปลูกเนาะ บัดนี้มันแตกกอใหญ่หลาย แต่พี่โอเล่ไปนอกบ่กลับมาเอาออกบ่
บ่มันตาย
บ่มันตายบ่
หญ้ามันคุม
อืม ว่าแต่ก่อนน่ะ กอบักใหญ่เลยเนาะ
ไหว้พระไหว้หยังก็เก็บอยู่หั้นแหล้ว
เนาะ
เออ
เราเก็บไหว้พระกันอยู่หั้น
เออต้นสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ ต้นสุดท้ายแล้ว อ่ะมาเบิ่งผลงานกัน อยากปลูกให้ความคิดนี่อยากให้มันเอนไปจั่งซี้แหล้ว <laughs> แต่ว่ามันสิเอนบ่ มันต้องปลูกจั่งใดวะ อ้าวจั่งซี้ล่ะ ไป เอมากินสวัสดีปีไทย บ่ได้หาปุ๋ยมาใส่
บักนาวต้นน้อยน้อยก็เป็นหน่วยดีคักเนาะ
บ่
จ้ะ
ปลูกแล้วน้ำมัน
แม่น ถ้าฝนถ้าซึมมานี่แหละ
มันสิบก
แม่น
มีน้ำใช้มันบกจั่งใด
แม่นป่าใหญ่เปิดก๊อกเอาพู้นแหล้ว แบบสูบบ่แม่นติ
ดอกหอมหอมนี่คือดอกผักกะแยงมาเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่
โอ้ย
นี่ผักกะแยง
งามเนาะ
เขาไปตากแห้งไว้เฮ็ดกินยามมันบ่แม่นหน้ามันก็ได้เดะหลายอยู่นี่ เห็นบ่แนมไปเบิ่งติล่ะพู้นเต็มเบิดผักกะแยงเรา
อีกดอกหนึ่งมาดมก่อน โอ้ย ดงผักขะแยง
พู้นทางพู้นแม่นเบิด
นี่เราอยู่ในกลางดงผักขะแยง
ต้มปลาข่อเฮ็ดหยังกินนี่โอ้สบายทุ่งไร่ทุ่งนา
ดงผักขะแยง อืม งามเนาะ
เขาเห็นว่านี่ออกจะจะออกจังได
ฟาง
เอ้ยเอาฟางมาใส่ต้นไม้เอาฟางมาใส่ต้นไม้ป่าวะ หอบมาแต่พูนแต่แต่แท้หน้า
ผีบ้าหอบฟาง
แม่นเขาจะใส่นี่ใส่พวกต้นไม้นี่นะ
อ่ะใส่เลยค่ะ
ความ ความชื้นมันจังสิบ่ระเหยเร็วนี่กับต้นที่เราปลูกใหม่ๆ ใส่ยายายายไปนี่ ใส่โปกๆเข้าไป จักหน่อยมันก็เน่าเป็นปุ๋ย คุ้มบ่ให้หญ้าเกิดพร้อมนะข้อดีของมัน ฟางเฮามหาศาลบ่ต้องย้านเบิด ใช่ใช่ไว้ แล้วจะสินคุ้มไป